โอเคนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับเนาะไม่มีกำหนดนะครับว่าจะไลค์เท่าไหร่เนาะแต่เราจะไปกันยาวๆเลยนะครับในส่วนของไลค์เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในส่วนเกม Mine Survival เนาะจาก EP ที่แล้วเล่นไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะ ก็เริ่มสร้างกำแพงใช่ไหมในส่วนคืนนี้นะครับ โอเคนี่ก็7วันแล้วเนาะหนวดเขายาวแล้วนะครับ มีอะไรที่เราต้องทำอีกไหมรองเท้า อาหารโอเคมีแมงมุมตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวกป้อมใช่ไหม โอเคงั้นขอสร้างกับดักเพิ่มนิดนึงนะครับ นะครับ โอเคนะครับไหนๆก็กดเข้ามารับชมกันแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์พี่ด้วยเนาะนะครับคือดูแล้วไม่กดไลค์อ่ะโห ใจร้ายมากนะจริงๆน่าจะช่วยกดไลค์ให้พี่สักหน่อยจะดีมากเลยนะจะดีใจมากน้ำตาจะไหลเลยทีเดียว น้ำอาหารนะครับรีเลือดก่อน อะไรเราไม่พอ น้ำเหรอ โอเคน้ำจริงด้วยฮะ เดี๋ยวเรา เอาน้ำนะครับเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็เป็นผ้าพันแผลนะครับผมนิดนึง ฮะ โอเค ออกไปฟาร์มกันครับในส่วนของวันนี้ โอเคจะทองครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยที่คิดไว้นะครับเดี๋ยวจะวิ่ง โยกออกมาสักหน่อยนะครับแล้วก็ฟาร์มของน่าจะเริ่มทำป้อมปราการแล้วก็ เสาพลังงานนะครับน่าจะช่วยได้นะแต่ตรงนี้จะมืดแล้วด้วยนะครับเราไม่มีกองไฟเลยนะ จำเป็นนะเนี่ย แล้วก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปบูแองเจิลก็ไปดูด้วยนะครับผมช่วยๆกันโอ้ยเราเจอสิ่งที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือโอ้โห Yellowstone นะครับผมอันนี้ดีจริง นะครับใครยังไม่ดูคลิปเมื่อวานที่ลงให้ไปดูให้พี่ด้วยนะครับใครที่เล่นเนาะ เอาละตรงนี้ได้ถ่านมาเพิ่มนะครับแล้วเรามีไม้พอจะทำใช่ไหม ไม้โอ้ไม้60นะครับเหลือๆเลย แต่ตรงนี้อาจจะต้องขยายอาณาเขตกองไฟเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันมืด มองไม่เห็นนะครับทำให้จุดฟาร์มเราน้อยลงเว้ยตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย บ้าบอไม่อย่าทำผมอย่าทำผมอย่างนี้ เฮ้ยจะโดนตีเกือบไปเราเจอ ถ่านโอเคสวยตรงนี้ก็มีถ่าน อย่าตามเรามาได้ไหมเพื่อน คือหลบได้ คือไอ้ตัวเนี่ยมันวิ่งไวมากนะในส่วนกลางคืนเนี่ย ไอ้ซอมบี้ชุดสูทเนี่ย โอ้เจอถ่านสวย เราต้องการถ่านมาสร้างกองไฟเนาะ ก็คิดว่ามีเสียงรถนะอ่ะขอโทษเรื่องเสียงรถด้วยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆเรื่องเสียงรถนะ คิดว่าน่าจะฟาร์มนิดหน่อยนะไม่น่าจะได้ฟาร์มเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเรามีของอยู่พอสมควรแล้ว ต่อไปก็จะโอ้ diamond ว่ะ ก็จะเป็นวันที่8ใช่ไหม ได้พอดีวันที่8แล้วก็มีป้อมนะครับก็โอเคนะบ้านก็จะไม่ขี้เหร่มาก แล้วก็ฟาร์มอะไรไม่ได้แล้วนะครับกองไฟไม่มีแล้วงั้นเราฟาร์มไม้รอแล้วกันเนาะ เนี่ยอีกสักหน่อยเดี๋ยวพวกแร่เหล็กก็ได้ใช้นะ ใช้แน่ๆแหละ เพราะอัพของมันใช้เยอะนะครับดูดิมีอะไร ก้อนหินมีเยอะใช่ ไม่นะเพื่อนปล่อยให้เราฟาร์มได้ไหมเนี่ยนายจะตามเรามาอย่างนี้ไม่ได้นะซอมบี้ มันตามจริงๆนะเนี่ย ดีที่เราได้ diamond เพิ่มมานะ โอ้กระดูกเอากระดูกไว้ด้วยแล้วกันเนาะ มีแร่เหล็กนะครับ2กองตรงนี้ ทันไหมนี่ ทันนะ ไม่เข้ามาแล้วโอเคเช้ามีนี่เลยมีถ่านเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนเนาะไปดูว่าเราทำอะไรได้บ้างนะมี silver นะครับ โอเค silver 40 กว่า โอเคมีถ่าน เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเดินเดินเก็บไปด้วยนะครับขากลับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ไอทีตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีให้ฟาร์ม บ้าบอ เหล็กเราก็ไม่เยอะมากนะโอเค ตรงนี้มีถ่าน2ก้อนนะครับกับทอง1ก้อนนะ เรียกเป็นกองดีไหมเรียกเป็นกองเรียกเป็นอัน อ้าวเวรกรรมไปตีนี่ทั้งนั้นเลย เอ้า วัด Yellowstone เฮ้ย วันนี้มากับดวงอะ Yellowstone 2อันนี่คือแบบสุดๆแล้วครับน้องๆบอกเลยว่าแจ่มจัด โอเคเราได้ป้อมฮิวแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเลือดเนาะ ยังไงก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเลือดมากนะครับเพราะว่า เราสามารถมีป้อมฮิวแล้วเราสามารถรีเลือดได้แล้ว โอเคกลับบ้านก่อน บ้านเราอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล กระดูกก็ได้ใช้เนาะ เดี๋ยวเราน่าจะเริ่มทำในส่วนของน้ำยาม่วงกันเองเลยเฮ้ยตะกี้อะไร ตะกี้อะไร เป็นอ้อนึกว่าเป็นไอ้นี่ นึกว่าเป็นในส่วนของ diamond นะจริงๆเป็น silver นะ แล้วก็มีโกตรงนี้ด้วยฮะแต่ไม่รู้จะมุมจะเห็นเราหรือเปล่า ไม่น่าจะเห็นนะน่าจะได้โอเคครับสวยไปแล้วจ้า ให้ตาย โอเคถึงบ้านแล้ว บ้านเราสภาพจะเปลี่ยนใช่ โอ้อย่างไวฮะบอกเลยว่า ใช้ได้เลย อ่ะงั้นเราก็คงต้องเริ่มในส่วนของการทำกำแพงขึ้นมาก่อนเนาะ สัก10นะฮะโอเค ใส่กำแพงเข้าไปก่อนนะ อย่างน้อยๆก็ช่วยนะครับล่อ ซอมบี้เนี่ยมาตีกำแพงก่อนนะ ค่อยมาตีบ้านเราช่วยได้เนี่ยช่วยได้พอสมควร โอเค ไม่ระวังผิดที่โถเอ้ย กำลังจะมืดนะครับมืดเนี่ยเราอยู่บ้านไม่ได้หรอกนะเพราะว่าของเรายังไม่มีเลย ป้อมพลังงาน1ป้อม โอเคอัปเกรดป้อมพลังงานได้ไหม เพี้ยเพี้ยเพี้ยโอเค เหลือฮะแล้วก็ขอเป็นป้อมปืนใหญ่2ป้อมสวย ยังไงดี ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่ามีไม้ไหมนะ นี่สองข้างฮะจะสร้างกับดักขวางไว้ไงแล้วเดี๋ยวต้องซ่อม อุปกรณ์ด้วยฮัลโหล จะมืดแล้วเพื่อน ซ่อมก่อนนะครับไม่ซ่อมเนี่ยเดี๋ยวมีบันเทิงแน่ โอเค ออกจากบ้านให้ไวเลย ไม่นะ โอเคเก็บอะไรได้เก็บฮะ เอ้าโอ้โหโคตรดวงดีให้ตายเถอะจริงๆ Yellowstone โอ้โอ้โอ้เห็นอยู่เพื่อนใจเย็น วิ่งก่อนนะครับ ไม้หมดปะ โอเค โอเคอย่างนี้โอเค ไม่มีไม้แล้วจะเอาอะไรก่อกองไฟไว้เนี่ยให้ตายเถอะอาจจะต้องฟาร์มไม้หน่อย อย่านะเพื่อนใจเย็น เฮ้ยได้2อัน โอ้ยเสียวโดนตี ยิ่งเราขยายกว้างเนี่ยมันก็จะยิ่งมี บริเวณที่จุกได้เฮ้ยติด กำลังจะโม้ใช่ ก็จะมีบริเวณที่เฮ้ยวิ่งไวเกินเพื่อนโอ้โห ไม่ทันมองวิ่งอย่างไว บริเวณที่จุกได้มากขึ้นนะพอจุกได้มากขึ้นแล้วก็ฟาร์มได้มากขึ้นนะฮะ โอเค หลบไปครับ อย่าไล่ได้ไหมเพื่อน โอ้โห เราฟาร์มได้สบายอย่าตีเรานะ เราแค่ล้อเล่น อันนี้เป็นกระดูกอันนี้เป็นต้นไม้ ไม่เราจะไม่ลากไปตรงนั้นหรอกเนาะ5 อันโอเคสวยฮะ อุ้ยโดนตีใช่ไหมเนี่ย โดนตีจริงจังนะนี่ โอ้เดินวิ่งติดหินไอ้บ้าเอ้ย โอ้ชื่อ เกือบไปแล้วโอ้ตรงนี้มีถ่าน เอ๊ะทำไมวันนี้ซอมบี้มันวิ่งไวจังเลยเนาะ ไม่นะเพื่อนนายต้องปล่อยเราไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาโอ้ยเกือบโดนหมากัด โบ๊ะ ฮู้ โอ้ยเสียว โอเคได้หีบสมบัตินะ นั่นแหละโอ้โหยายแมงมุมเอามาทำน้ำจิ้มอะไรเนี่ย โอ้ยหมูทองโอ้ไม่ทัน โธ่โอ้แมงมุมเพื่อนเราขอโทษ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูบ้านฮะว่าอัพ อะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เราไม่มีไม้ใช่ไหมไม้ละหมด ตัดไม้กลับไปด้วยนะครับเราต้องใช้ไม้ น่าจะประมาณนี้เนาะเนื้อหนังก็ โอเคนะครับแต่โหเศษหินเยอะมาก เราต้องอัพก่อนนะจริงๆ เริ่มจากการอัพป้อมก่อน โอเคเป็นป้อมหินไปก่อน ถ่าน2โอ้เราไม่มีถ่านเหรอก็เราก็มีนี่หว่า อะไรอะถ่าน2หิน2เหล็ก10อ๋อเหล็กไม่พอ ไม่พอนี่เอง น้ำหมดเหรอ บ้าเอ้ย กองน้ำเพิ่มเติมไหมครับ โอเค เลือดน่าจะอัพกำแพงก่อนเนาะลดปริมาณการใช้ ช่องนะครับเพราะว่าหินในตัวมันเยอะมากจริง อัพไปก่อนเป็นกำแพงหินไปก่อนนะครับ โอเค เอาอะไรหมด ไม้หมดเหรอเฮ้ยไม้หมดจริงจังนะนี่ โอ้โหไม้ไม่พอ เดี๋ยวเราค่อยปลูกเพิ่มนะครับ ต้นไม้ตรงเนี้ย เพราะยังไง เบี้ยไม้เราก็เยอะอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวปลวกมาแทะ เอ้า มี greenstone เกิดข้างบ้านด้วยว่ะ บ้าบอ <laughs> วันนี้มากับดวงจริงๆนะ โอ้เกือบพังลืมดูค่าความคงทนของขวานนะครับ เรามี diamond พอไหมนี่ โอเค diamond เหลือ6นะ น่าจะใช้ซ่อมขวานได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จัดการอัปเกรด ไม่เอานะเพื่อน เราต้องการกำแพงหินก่อน ดูซิว่าเรามีเบี้ยไม้เท่าไหร่ 15 ปลุกคืนก่อนนะครับ จะมืดแล้วด้วย ฝนตกครับสวยงาม ตัดได้ไหมนี่ เดี๋ยวก็ปลูกคืนอีกทีนึงแล้วกันเนาะ น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะ มัน ไม่มีแล้วอ่ะ มันไม่มีของให้เก็บแล้ว โอ้ จะมืดแล้ว ต้องออกแล้วนะครับ ขืนอยู่นานกว่านี้ บันเทิงแน่นอน ไม่ละ ต้องไปแล้วเพื่อน เราอยู่ไม่ได้ มันจะมืดละ โอ้ ตรงนี้เยี่ยมไปเลย ถ่าน3ก้อน ถ่าน3กอง เอาล่ะ ปักห่างๆกันหน่อยนะ วางไว้ห่างๆกันหน่อย ปักก็บ้าแล้ว เฮ้ย แมงมุม โอ้ย โดนโจมตี ไอ้บ้าเอ้ย เราไอ้นี่หมดละ กองไฟหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องคาบกองไฟไป โอ้ เราเจอไดมอนด์ว่ะ โอ้โห แล้วมีแมงมุม ไอ้บ้าเอ้ย มันไม่เคย อะไรเลยหรือไงวะ เฮ้ย โอเค ได้ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห นึกว่าจะไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ย จะวิ่งไวกันไปไหนเนี่ย ไม่ วิ่งโคตรไว เพื่อนปล่อยเราไปก่อน คือ ยังไม่เจอกองไฟ เอ้ย ยังไม่เจอถ่าน ไม่เจอกองไฟก็บ้าแล้ว คือถ่าน ไม่มีถ่านเลย แร่เหล็กก็หมดนะครับ วิ่งกันยังกับตัวอะไรดี ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ต้องวิ่งเยอะขนาดนี้ก็ได้ ตรงนี้มีแมงมุม แล้วก็มีทอง เจอถ่าน สวยครับ ปล่อยเราไปก่อนนะไม่เพื่อน เราขอเวลาสัก200 ปี <laughs> โอเคมีไม้ฮะ ตรงนี้เราวิ่งติดอะไรสักอย่าง มองไม่เห็นอะไรเลย โอเคมีแร่เหล็กโอ้จะเช้าแล้วน่าจะโอเคนะเดี๋ยวเก็บแร่เหล็กก้อนนี้ฮะแล้วก็ดูว่าสามารถอัพเป็นป้อมเหล็กได้ไหมเนาะ กลับบ้านนี่กา บ้านไม่น่าแตกปะ กลับบ้านตอนนี้บ้านแตกไหมนี่ เช้าเถอะเพื่อน โอเคเช้า เอาหมูตีกำแพงเราเฉยอะไรวะ ดูซิอัพได้ไหม อัพได้ อันนี้ขาดเหล็ก หมดขาดถ่าน นะถ่านหมด ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของ EP นี้นะครับถ้าชอบมันก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ